เป็นยังไงแม่
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ว้ายมาล่ำแล้วบาดนี้
เอาบาดนี่พี่น้องเอา
อ้าว
เอา
พาเขาไปเบิ้งปลีกล้วยครับ FC ครับผม
ไปเบิ้งไปเบิ้งปลีกล้วยพี่น้อง
ไปไปไปครับ FC ผมตามไปด้วยกัน
ไปอยากเรื่อยนะเพิ่นพี่น้องเพิ่น
แต่ว่าย่างมานี่ขามรถน้ำเด้อครับเด้อ
ไปท่าน
อ่ะ
แต่ตะกี้มันเป็นทุ่งนาป่าเขาเด้อ
โอ้เออ
บ่แม่นว่าเป็นสวนเด้
ที่
นี่ป่าเขา
โอ้ป้าเขานี่
เรามาซื้อเราก็เลยมาถมไว้
โอ้
เพื่อเขาได้ปลูกบ้านปลูกหยังใส่
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเด้อพี่น้อง
ครับผมนะถ้าฟังพร้อมๆกันครับ FC ครับผม
เป็นตัวใด
เอาแล้วก็ฝันดีอยู่คือสิถือกันกับผู้แม่เพิ่นอยู่ดอก
โอ้
นี่เอาตะเคียนเห็นบ่ลุ่มอยู่นี่
ฮะ อันนี้ต้นตะเคียนที่
แม่นอันนี้ต้นตะเคียนเด้อนี่เด้อ
ปัดโถ
โอ้เงาตะเคียนเลย
เงาตะเคียนใหญ่เด้ออยู่นี่
ต้นเพิ่นถวายวัดแล้ว
ต้นเพิ่นเอาไปถวายวัดแล้ว
โอ้
ไปได้หามือแปนริมนี่
โอ้จ่าโคตรฮดนะหกหกอ่ะ
บ่ต้องเสียยากเต้
บ่ได้เสียยาก
มีแต่ห้อยโคตรยาง
เออ
ห้อยคนยางมา
อืม
ผู้ใดก็อยากมีโชคเนาะ
โอ้เทิงอยากมีโชคเทิงอยากเบิ่งบ่เคยเห็นจักเทีย
แม่นข่อยก็บ่เคยเห็นคือกัน
เออ อืม
เบิ่งเจ้าเบิ่งดูเบิ่ง
เอาเอาเอา
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
โอ้ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วนี่
บ่อยู่ไกลอยู่ใกล้ๆตัวนี้
นี่สามมือแล้วเราก็สิใบล้นในจักหน่อย
โอ้
รออีกจักสามมือแล้วสิแตกขึ้นมาใหม่ใบบัด
เออ
นี่เห็นบ่
โอ้เอาเอา
ตะกี้บ่ได้หันหน้ามาทางนี้เด้อพี่น้อง
พี่หันหน้าไปทางไหน
เราสั่งสูบรูปขึ้นตรงๆซื่อๆสักพักหนึงเห็นบ่เราอวยมาออกตะวันออกที่นี่
โอ้ เออ
โอ้
นี่มาหันเบิ่งทางพี่อยากเห็น
สู่ตะเวนเลยแม่นบ่
อยากเห็นงามๆมาเบิ่งหน้าแล้วทางพี่
เมืองทางนี้มันคักกว่าไหม
แม่น
ทาง
นี้
ทางนี้มันสิชัดอยู่เด้นี่
ทางนี้สิชัดกว่า
ที่ทางหน้าน่ะบ่
จ้ะเบิ่งทางหน้า
เอาเอาสั่นเขามาทางนี้สั่นเอามามา
โอ้โหถูกเทียนพร้อมเลยต้น
โอ้โอ้ได้จังหวะพอดีครับ FC ครับผมมีหมองนั่งให้พร้อม
เอานั่งบัดนี้
เออ
โอ้โหเห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็น
เออเห็นบ่เห็นบ่ครับ FC ครับผมเอา
โคตรแล้วโคตรแล้ว
เอาไม่เอาเลยแม่
เอา
แม่
เอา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 ไม่ยังมัน
เฮ้ย
เอาที่แม่จะเป็นหยัง
เอาไปยังคือถิ่มทวนโลบัดนี่ฮะน่ะ
เอาทวนมานึง
เป็นยังไงแม่
เฮ้ย
ไหนล่ะ
เฮ้ยว้ายมาล่ำแล้วบาดนี้
เอาพี่น้องเอา
เอา
เอา
โอ้
ยังก็เป็น
โอ้
โอ้
ปะโตปะโตมาล่ำงามเถอะเนาะบาดนี้
เอาคนบ่เคยลำเคยฟ้อนก็มาฟ้อนงามดูบัดนี้
บาดนี้
ปะโตปะโต
มาเป็นจัง
เอาอยู่ซื้อว่ามันเป็นอีหยังถิ่มกระเป๋าพวกบัดนึง
กระเป๋าเขาอยากล่ำบาดนี้เนี่ย
ว่ามันสินั่งที่สันดอก
โอ้ปะโตงาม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 
โอ้โทษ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 เอา
โอ้แม่กล้วยอันนี้บ่หือ
แม่ตานี่ตานี่บ่
หืม
แม่อิหยังนี่เพิ่นเอิ้นตานี่ตัวนี้
กล้วยอีอ่องเฮาเดี๋ยวนี้
กล้วยอีออง
โอ้ยอีออง
ว่าแต่นี่ก็
เออกับแม่นเออได้
ว่าได้เนาะ
โอ
แต่นี่คือกัน
้
เอาครับ FC
กล้วย
ป้าเพิ่นล่ำเบิ่งมือเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ครับผม เออ โอ
เพิ่นมาล่ำดิให้เบิ่งนี่อยู่นี่
้ เอา
ปะโทปะโท
ที่เรียกว่ามันเป็นอิหยังสิทิมพวกนึง
ตก ตกใจเลย
เออ
ไปไกล
โอ้
อืม
ปาดล่ำแบบบ่มีจังหวะพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
ล่ำแบบบ่มีดนตรีดิ
เออแห้งๆเฮ็ดจังไดเพิ่น
อ่า
ล่ำเพิ่นล่ำ หือมีหยังหั่นน่ะ
หือ
หือ หือ
อิหยังล่ะแม่
หือ
หือ
ห้าหือ
เอา41
41 1
1 4
โอ้
อืม
เอา
ครับ FC ครับผม
เอาสารวันเตี้ยลงพี่น้อง
อืมอืม
เอา
อืม
โอ้
โอ้
ปาดโทษปาดโทษปาดโทษปวดแล้วปวดแล้วพี่น้อง
เห็นบ่เห็นบ่เมื่อกี้ได้ออกมาแล้วครับ FC ผม
อืม
อืม
อืม อืม
เฮ้ย อิหยังหั่นเก้า
อืม
เก้าบ่ขั้นเก้าคืออยู่ห่างแท้คือสี่หาบ่
อืม
อิหยัง ข้างนั้นจักนิ้ว อันนั้นสี่อันนี้ห้า เก้าเป็นเก้าติ
เก้าแล้ว
อืม
โอ้ ปาดโทษ
โอ
อ้้าว
419ติ บ่เห็นคักครับ FC ครับผม
แม่
เอาขั้นแม่นก็เอาอีกทีเบิ้งให้เห็นอีกทีหนึงดู
ชัดๆนะเจ๊
ชัดๆดู
โอ้ตั้งกล้องมาทันเลยพี่น้องหนึ่ง
หนึ่งเอา
อืม โอ้
เอา
สี
สี่
่ อ้าว
414แล้วครับผม
อ่า
อืม อืม อืม
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่ FC ครับผม
อืม
เอา
อ่า
อืม
ใช่กันพี่น้อง
อืม
อืม
อืมอืม
เอา
อืม อืม
หนึ่ง
หนึ่งล่างบ่ หนึ่งหยังล่างสั้นขวด
โอ
จักแล้ว
้ นี่
หนึ่งหยังหนึ่งล่าง
โอ้หนึ่งล่าง
หนึ่ง หนึ่งหยังเนาะบัดเนาะ
เป็นสุกหนา
เออ
หรืออีหลีดิแม่
โอ้ปาดโทษ โอ้
เออ เอ้า หมุนจั่งซั่นสิบ่ศูนย์ซะบ่
เออ
แม่นบ่ หมุนจั่งซั่นสิบ่ศูนย์ซะบ่
เออ ประกบกัน บาด
โอ้ย
เป็นจั่งใดเนาะ ได้บ่เนาะ บาดนี้ผู้เจ้าของ
เออ หมุน หมุน 10 10 ว่าซั่นว่า
โอ้
เออ ฮะ อิหยังล่ะ
เอา
ประกบกันก็สิบ่ 10 พุ่นแหล้ว มันแม่นบ่ล่ะครับ
โอ้ บาดตาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตีซอยกันเด้อ ตีบ่ออกเด้ เออ
หื
ฮะ 0 0 เอา 0 แล้ว 9 09 4 โอ้ ออกแล้วบาดนี้ 094 ครับ เอฟซีครับผม
ปาดโทษ ปาดโทษ
เอาแม่นแท้ๆ เบิดแล้ว เอา เอา บาดนี้ 094 ครับ เอฟซีครับ
โอ้